ผมแบบ คือปิด ผมพยายามพิมพ์ปิดเลยนะพี่นะ ผมแบบคำว่าปิด ผมไม่ต้องรอคำว่าปิดแบบเป็นนาทีนะ <laughs> มีไหมพี่นะ 500 บาทที่พี่จรัญ ขอบคุณมากครับ แอดมินส่งสัญญาณคำว่า ปิดการประมูลไป ปิดไปเลยพี่ 500 ชนตูดพี่ 500 ชนตูดพี่ 10 บาท 20 บาท ภาพเห็นมือได้พี่นะ 500 ชนตูดเด้อพี่พัก ต้องโดดกว่านี้พี่ ต้องโดดพี่ ต้องให้ข้ามพี่ ต้องให้ข้าม 500 ครับผม ปิดการประมูลไปแอดมิน ปิดการประมูลไปเลยครับ ปิดไปเลย ปิดไปเลย ใครทันพี่ มา ใครทันเอ่ย ใครทันเอ่ย 500 500 ตอนนี้นำอยู่ที่ 500 ครับผม ปิดการประมูลไป โอ้ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับผม ใครขึ้นก่อนตัวเอง
พี่จรัญ
พี่จรัญ พี่จรัญได้เนี่ย พี่พักทันไหมเนี่ย 550 ทันไหม
ไม่ทัน ไม่ทัน
ทันไหม ทันไหมเอ่ย พี่พักไม่ทัน พี่พักไม่ทันเด้อ พี่จรัญได้นะครับผม
หัวข้าสูง
แม่นครับ เพจอื่นเขาเป็นพันครับ เพจผมได้ครึ่งเดียว <laughs> พี่จรัญขึ้นก่อนเด้อ พี่พักชนตูดนะครับผม พี่จรัญแคปหน้าจอให้หน่อยเด้อ แคปหน้าจอให้หน่อยนะครับผม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ขอบคุณมากครับ พี่จรัญนะครับผม ปาฏิหาริย์เอวดิว เพจอื่นเขาจกกันเป็นพัน แต่เพจผมได้ครึ่งหนึ่ง <laughs> โอ้ย ราคาแบบเลข 7 ตัวเดียวว่า โอ้ ตาย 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 ตายเลย <laughs> มา พักเบรกด้วย